การเพลงกันบ้างดีกว่านะครับอย่างที่บอกครับว่าช่วงนี้คอนเสิร์ตเยอะเหลือเกินนะครับ
ค่ะ
แต่สำหรับหนึ่งวงนี้ซึ่งถือว่าเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ของวงการดนตรีเมืองไทยนะครับ ก็ปิดฉากความประทับใจหลังจากที่ทัวร์คอนเสิร์ตมาตลอด หนึ่ง ปี กับการฉลองครบรอบ สามสิบ ปีคาราบาวนะครับด้วยคอนเสิร์ตที่ชื่อว่าคาราบาว The Final Finale ครับติดตามได้จากทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมบันเทิงครับ
แฟนก็ขายดีขายดีมีราคาคุยกันได้ว่ามันมาต่างแดนทันสมัยมาจาก
แฟนเพลงตัวจริงเสียงจริงคาราบาวร่วมฉลองส่งท้ายมหกรรมดนตรี สามสิบ ปีคาราบาวอย่างคับคั่งในคอนเสิร์ตคาราบาว The Final Finale ที่จัดขึ้นเพื่อปิดการทัวร์คอนเสิร์ตครบรอบ สามสิบ ปี แม้อากาศจะไม่เป็นใจเพราะฝนตกตลอดการแสดง แต่วงคาราบาวก็ยังคงแสดงอย่างเต็มรูปแบบเอาใจแฟนเพลงเพื่อส่งท้ายในคอนเสิร์ตนี้ ทั้งแสงสีเสียงที่เป็นมาตรฐานเดียวกันในการแสดงทั่วโลก พร้อมด้วยเพลงดังตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา โดยในช่วงแรกเป็นการเล่าเรื่องราวของคาราบาวด้วยบทเพลงนำโดยแอดยืนยงโอภากุลกับเพลงมนต์เพลงคาราบาวก่อนจะต่อด้วยเพลงแรกของวงเพลงลุงขี้เมาต่อด้วยเพลงที่ได้กระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากแฟนเพลงในยุคแรกของคาราบาวในเพลงลูกแก้วและเพลงลูกหิน
เรียนเข้าไปลูกถึงลูกจะเรียนโรงเรียนวัด พอไม่มีเงินยัดลูกไปโรงเรียนดีๆลุยเข้าไปลูกเรียนเข้าไปให้มันได้เสียไม่ต้องมีแปะเจียไม่ต้องเสียใจหรอก เพื่อนพากันเพลินเดินลงขวดสุรา เดินลงมองกัญชา เดินลงที่เดียว
นอกจากนี้ยังมีโชว์เพลงเดี่ยวที่ประทับใจแฟนเพลงมาตลอดของเทอรี่เมฆวัฒนาในเพลงนางงามตู้กระจกและเพลงคนเก็บฟืนจากเล็กปรีชาชนะภัยซึ่งถือเป็นเพลงในตำนานคาราบาวที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอด
ช่วยกันเป็น
ก่อนจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตที่คาราบาวเอาใจแฟนเพลงด้วยเมดเล่รวมเพลง โดยแต่ละเพลงถูกนำมาเรียบเรียงให้ต่อเนื่องกันอย่างลงตัวเช่นเพลงสามช่าคาราบาววณิพกรักทรหด Welcome to Thailand หลวงพ่อคูณและอีกหลายเพลง นับเป็นช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตที่เป็นภาพความประทับใจตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมากับมหกรรมดนตรีสามสิบปีคาราบาวหลังจากที่ทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศพร้อมกิจกรรมตลอดทั้งปีและคาราบาว World Tour ก่อนจะทิ้งท้ายในคอนเสิร์ตคาราบาว The Final Finale ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่สนามเสือป่าในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา สุกฤตพานิชกิจดำรงถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
นี่แต่ละคนก็ยกมือยกไม้กัน
อืมมาเขาต้องยกอย่างนี้
อ่า